หายเป็น family
ป๊าดมาคือหลายแท้แมน
คุณอ่ะมันอยู่ในดินนะคะ
ปูดแมนเบิดเลยมึงมึงให้นับแน่พูน่ะพูน่ะ
คุณนะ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 
ป๊าดนี่
มันงาม
อุ้ยแข็งพร้อมแข็งพูน่ะพูน่ะ
เดี๋ยวสิพูดดิน
แมนเบิดเลย แมนแมนแมน
คุณเฮ้ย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 
อุ้ยเก็บเลยเอ้ยเก็บเก็บ
โอ้ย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 
แมนเบิดเลยแมนเบิดเลย
ทำไมฉันตกนะโอ้ตกนรก
โอ้ ย ขึ้นสวรรค์
ขึ้นสวรรค์ในสวรรค์
เอาเห็นไหมเปิดกล้องมาสวัสดีค่ะพี่หนิงคนสวย
มาอีกแล้วนะคะพี่น้อง
มาอีกแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่าดอกแรกของคลิปมันกะสิบ่แหกหมานบ่เป็นหยัง
อืมบ่แหกหมานเลย ไปบ่เป็นหยังเขาไปหาเอาใหม่ไป
อืม
ไปเฮายางเขาไปเลิกๆพุ่นละใหญ่ไป ดอกแรกไม่แหกหมานไม่เป็นไรนะคะ พุ่นน่ะเย้ย ตั้งโกโจเกเจดเบิ้งละไป ไปดูสิ ว่าเขาจะแหกหมานอีกไหม เห็ดเผิงหวานจ้ะ หนึ่งดอก สองดอก นี่
กะสิกะสิหมานอยู่บ่เฮ้ย
บอบอบอเบิ่งส่งก็หูแล้วว่าเถ่า นั่นน่ะไปเบิ่งดอกนั่นดูใหญ่เดี๋ยวน้องสิเบิ่งดอกนี่ ดอกตุมุติมินี่แน่เนาะ
ดอกนี้ท่าดีนะคะ
ท่าดีเหรอนี่
โอ้ข่อยข่อยว่าเส้นนี่ละแพทย์เห็นอีกบ่เห็นบ่
วาดพุ่นน่ะ
เพราะเป็นร่มสวยมากนี่
แมนอุ้ยดอกนี้เดี๋ยวนะคะเอ๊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 ะอะเอ๊ะ
เดี๋ยวนะคะ
นั่นละนั่นละเออเก็บเลยเก็บเลยอ่ะนี่อีกดอกหนึ่งจ้ะนี่ นี่
โอ้ยงามค่ะ
งามงามจ้ะนี่
งามมาก
โอ้ยเฮาสิมานเลยได้บัด
จ้า
ไป อันนี้
นั่นเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนล่มเลยค่ะ
อืม แมน เหมือนร่มเลย เห็ดดำกะหลายจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเก็บอีก
ต้องเจ้าย่างไป
จ้ะจ้ะจ้ะ โอเค จ้ะ โอ้ยนี่ก็เน่าจ้ะใหญ่จ้ะ เน่า โอ้ยมาพอเห็ดหนังไก่ก็ต้องเอาเด้อบ่เอาบ่ได้เด้อ
น้อยๆจะพูดที่ปีนแม่นเบิดเนาะ
แมน เอาเอาพอขาเรานั่น ขาเรานั่นแสบ อืม ขาเพิ่นน่ะแสบ อันแก่ๆก็บ่ต้องเอา
ขนเพิ่นสิยังบ่หลายมันบ่นี่
จ้า เห็ดเผึ่งหวาน พ่อแม่พี่น้อง เห็ดเผึ่งหวานดอกน้อยๆนี่เอี้ยเดี๋ยวน้องสิเก็บให้เอี้ยตัดขาเด้อ
ตะมูตุหมู
จ้า พุ่นน่ะอุ้ยพุ่นน่ะสองดอกเอี้ย เอี้ยจ้า พุ่นพุ่นพุ่นเอ้า
อืม
เอื้อยคือสิได้ขวบสองขวบสามคือแต่ <laughs> อุ้ยพุ่นน่ะอีกหนึ่งดอกสองดอกสามดอกสี่ดอกพุ่นน่ะ
เรามาถูกที่
ป๊าดแจ็คพอตแจ็คพอตมาถูกที่อันนี้แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่เนี่ย
แต่ฉันว่ามันจะเน่าแล้วเนี่ย
มันเน่า อืมมันเน่าเดินไปดูสิ นี่เน่าจ้า ทำใจเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาดีเฮาก็ได้ เฮาก็ดี
โอ้ยดวงดียินดีนะ
เฮาก็ดีอยู่นั่นล่ะแต่ว่าเฮาก็สิได้หรือบ่ได้
ได้ได้ได้คุณนะ
<laughs> โอ้ยนั่นน่ะเลิศค่ะโอ้ยเอื่อยข่อย ดีใจ จัดเลยจ้ะเอื่อย
โอ้อันนี้บอบอ
บ่เอาเฮาหาใหม่ไม่เป็นไรค่ะ
เปิดให้เพิ่นไว้อยู่นี่
จ้ะ
เรามีเวลาเยอะแยะ
จ้ะ โอ้ยเยอะแยะ เวลาเราเยอะแยะ จ้า อันนี้เน่า เห็ดหนังไก่ก็เต็มเห็ดดำก็เต็ม แต่ว่า เดี๋ยวคอยสิพาออกมาเก็บเด้อเห็ดดำน่ะ มูเจ้าอย่า อย่าฝ่าวงอแงเด้อ คอยสิไปเก็บเห็ดผึ่งหวานก่อน นี่อีกจ้าดอกหนึ่งไม่สวยหรอกเอ้ยโลม โลม เห็ดหนังไก่ งามมาก มาเจอแบบนี้ผู้ใดสิอดใจไหวพี่น้องคอยอดบ่ไหวคอยหยุมก่อน เห็ดผึ่งหวานกับเห็ดผึ่งหวานละ ให้คอยเอาเห็ดดำก่อน นี่ เก็บเห็ดดำก่อน ผึ่งหวานเอาไว้ที่หลัง <laughs> เห็ดผึ่งหวานมันก็หลายก็มีพ่อได้เล่มอยู่นั่นแหละแต่ว่า ขออนุญาตเอาเห็ดดำก่อนแล้วกัน ตรงเนี้ย มันเยอะมากเนี่ย อืม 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 หนึ่ง แมนมันหลายหลาย เพีย แม่เพิ่นจะไปหอดไสแล้ว มีมีจ้ะมาไหมล่ะอาทิตย์หน้า อ๋อ โอ้ยอยากนานแดนน้ำกลนไปเก็บเห็ดเหลืองเด้ ไปเบิ่งปลาไปเด้อ <laughs> เราว่าเราไป เราว่าเราสิไปนอร์เวย์ไปเราว่าไปหาปลาไปหาหลาดเหล้าเก็บปลาเห็ดเหลืองไปเด้อจ้าแล้วว่า แล้วว่าเราประกล้าไปคนเดียวแล้วย่านลูกทรพี่แล้วย่านเห็ดเบื่อพี่น้องแล้วเอิญลูกทรพี่ ขึ้นหอน้ำคอนบ่เนี่ยเอา คักบ่เจ้า บ่มีหมองขึ้นขึ้นหอน้ำคอนว่าตี พูดน่ะวุ้ย
ค้อนนั่นน่ะ
อืมคอนนี่ก็ขึ้นพูดน่ะวุ้ยเต็มอยู่เห็ดก็ได้ปะปะปะ
นั่นน่ะ ตามโคนต้นไม้นะ
ปะเอาไป เก็บ ปลาไปไปตามล่าฮะเห็ดอันนี้น้ำ เห็ดเผิงหวาน โอ้ยที่เดินอยู่เนี่ยแต่มันยังไม่โตนะ พุ่น <laughs> ขากล่องกระทอดละพี่ได้พุ่นนะเอาไว้ให้เราไงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่มันเหลืองเออเห่ออยู่นี่เห็นบ่เอาไว้ให้เขาโตก่อนนะเนี่ยเขายังไม่โตเนี่ยเบิ้ง ปาด พูดแล้วพูดแล้ว นี่ ปาดกับบ่อยากหยุมเราเป็นไดดอกพี่น้องเนี่ย ขนาดบ่อยากหยุมได้นี่ก็ยังหยุมเอาไว้เพิ่นใหญ่ก่อนใหญ่ก่อนใหญ่ก่อน <laughs> นี่มันมันแก่เพิ่นหงายถิ่มไว้
เน่า
พี่อีกดอกหนึ่งเขาใช้สีเน่า
แต่ว่าเน่า
เน่าแท้แน่นอน เน่าปะ
บ่เน่าแต่ว่ามันบ่งามเลยเด้
บ่งามก็บ่เอาเลย แต่ว่าเคลียร์เคลียร์ออกก็เอาได้อยู่แล้วล่ะ
งามอยู่บ่ อะไรอยู่เนาะ
ตัดตัดออกเนาะได้อยู่ ผุ่นเพิ่นพ่อเฮ็ดแล้วเพิ่นว่าฟ้อนใส่บ่คะ
แต่ว่ามันจะนี่หรือเปล่า
ใช่เลยจ้า
โอ้
ฟ้อนใส่ด้วยเลยนะคะ
ย ดูตะก่อนนะคะ
ว่าเขาจะใช่หรือเปล่าวะติ
เขาจะใช่หรือเปล่าเราดูตะโคนมันก่อนค่ะ คุณนะ
บุ้ยมันคือไงแท้เอี่ย
ดูโคนมันก่อนนะความอวบความ
บุ้ย
ความอวบแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่านะคะ
เออ เออ นั่นแหละ
คนก็สิว่า
ปุ่นได้เพิ่นนะคะทุกคนแล้ววะ
นี่นะคะ
ปาด
นี่นะคะ
อุ้ยงามเนาะงามงามงามบ่เนา
ชื่อว่า แต่ละสภาพป่ามันก็คือคือ
ทั้งทั้งพุ่นสีเน่าแต่ว่าต้นนี้ดินแห้งมันสิบ่เน่าได้บัดพี่หนิงเพราะว่ามันถึกน้ำบ่บ่ซ้ำโว้ยเลิศข่อยนี้นี่จากเจ้าแล้วเด้อ
คุณ เออ ใช่โอ้ย โอ้ยเลิศ
ข่อยสิไปเก็บ
จ้า ไปให้สบายใจ
บ่นี่ย่างย่างเป็นแถวไปน้ำกันนี่ล่ะแต่ว่าสิมาเบิ่งดอกนี่มาเบิ่งดอกเน่านี่
โอ้
ข่อยเห็นดอกเน่าเรื่องของเรื่อง
อ่าอ่า
นี่อุ้ยมันมันแน่นมากมันไม่เน่านะเอ๋หนิง
พอเห็นแล้วค่ะ
เอานั่นเห็นบ่
พอเห็นอีกแล้วนะคะ
อุ้ยเราเจ้าคือสิคักแท้
ว่าจะว่าข่อยคิดว่ามันบ่แม่นก็เป็นเฮ็ด
เอา
แม่นบ่แพทย์เอ้ยก็บ่แม่นใจเอ้ยย่าน
ใส่ ใส่จ้ะ
อันเดบ่แม่นดอก
บ่แมนจ้ะบ่แมนบ่เป็นหยังไปเฮาหาอีกอุ้ยนั่นนั่นนั่นใจเย็นๆนะคะอย่าหัวทิ่มนะ
มันบ่คือ
อย่าทิ่มนะ อย่าหัวทิ่มนะ ดอกหนึ่งโอ้โลมแล้วบ่เอาดอก มันโลม โลมแล้วจ้ะ ดอกนี่โอ้ยดอกนี่ก็โลมอืมเนี่ยเห็ดหลายหลายเนี่ย นี่ นี่ก็แมนได้นี่ เห็ดหลายเติบอยู่เด้อ นี่อีกพี่น้องเบิงเบิงเบิงแต่ว่าคงสิใส่บ่ได้ใส่บ่ได้พุ่นน่ะดอกหนึ่งข้างในเดี๋ยวแพทย์สิเขาไปเก็บ มูเจ้ารออยู่นี่เด้อ พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะข้างในพุ่นน่ะ สิแหวกสิเขาสิเขามาเก็บ นักเทือก็ออกข้างในว่าสัน อู้พุ่นอีกดอกหนึงเก็บก่อนเขาไปตัดขาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมีเอื่อยซอยตัดอยู่บ่เป็นหยังเดี๋ยวให้เอื่อยตัดให้ เก็บก่อนเก็บก่อนนี่อีกดอกหนึ่งจ้า เห็นบ่จ้ะนี่อีกดอกหนึ่ง กำลังออกเลย นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ หลายบ่เอ้ย เดี๋ยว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  อุ้ยไปเบิ่งน้ำเล่าก่อน <laughs> พี่นิ้งคนสวยต้องเออคนสวยภาษาแล้วบ่เหอพี่น้อง
เฮ้ยมันเกิดคอยคอยสงสัยเป็นเห็ดนางรมบ่
อ๋อเพิ่นนึกว่าพ่อเฮ็ดเพิงหวาน
บ่ของบ่รู้
มานั่งเฝ้าขอน มาแม่นเฮ็ดนั่งร่มบอ ทางนี้ก็นึกว่าพ่อดงเฮ็ดเพิงหวานเป็นรอยดอก
บ่แม่น
เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน ว่าเนี่ยพ่ออยู่ ว่าในย่างหอดอยู่ใส บ่แมนจ้ะ
โอ้ดีนะกับบ่ปาดเนาะ
บ่แมนจ้ะไม่ใช่นะจ๊ะ
เดี๋ยวมันจะเบื่อใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะนี่เอาอันนี้เฮ็ดเพิงหวานไปตัดขาเอา
แล้วคอยนั่งตัดขาอยู่
จ้ะ พี่นิ้งคนสวยเพิ่นเห็นเห็ดสามดอกพี่น้อง <laughs> ข่อยสิไปแบกเอาแล้วอ่ะเอ้า
โอ้ยโอ้ยเพิ่นบ่อายุอืม
เน่าบ่ เน่าเบิดบ่
โลอยู่ต้นหนึ่ง
ดอกนี่ก็เน่าบ่ต้องเอาดอกนี่
บ่ขอสิซาวเบิ่งซะก่อน
อ๋อให้เราจากเศร้าให้เราเศร้าเอา
โอ้มันแก่เลย
เศร้าสามสิบปฏิ ได้ป่ะจ้ะ
ขาวขาวได้ดอกนึง
โอเคเลิศเลิศไป
ดอกนึงก็คุ้มค่า
อืมไว้กลุ่มเด้อ ดอกนุ่งกับคุ้มค่ากับการล่อคอยกับการหา พี่โอ้ยนี่น้องพ่ออีกดอกหนึ่งจ้ะโอ้ยพุ่นน่ะอีกสองดอกพี่ อุ้ยเยอะมากตรงนู้นอีกอุ้ยหลายหลายหลายจ้ะ หลายหลายหลาย นี่ พุ่นน่ะอุ้ยพุ่นน่ะเฮ็ดหลายแต่ว่าดอกนี้ใส่บ่ได้ นี่ใช้ไม่ได้นะคะได้แต่หัวเอาแต่หัวพุ่นน่ะเอื้อยอยู่ฟังนั่นหนึ่งสองสามสี่ดอกจ้ะ ไปพุ่นไปค่ะไปทางพุ่นไปทางพุ่น ไปทางนู้นไปทางนู้นไป เกาะติดสถานการณ์ตามติดสถานการณ์ปาดมาก็เอื่อยพี่หนิงคนสวยหูได้เพิ่นต้องมีสุคนสวยนะ
จะ อุ้ยตายแล้วเยอะจังแยะ
มันสิ เยอะมาก
อู้
จัดการเลย
ไก่ไก่ต้นไม้
พุ่นอ่ะเว้ยเยอะแยะเอา เก็บหัวแดงบ่นี่พุ่นอ่ะอีกแค่บ่พุ่นพุ่นพุ่นหัวแดงหัวแดงหลังคาแดงพี่น้องมันแน่นมากเห็ดอันนี้อร่อยพี่หนิง
เอาเอา อืม
เออ วัด
เข้าไปสอบเอาเนี่ย
แน่นซ่อมเอาซ่อมเอา
อุ้ยแน่นแน่นมาก
ซ่อมเอาเว้นกล่องขากล่องก็บ่ได้เรื่อง
ว้าเด่น
พี่ปาด
หักแล้วมันจะเกาะจากนิ้วมือจะบอกเออ
นี่ละ โอ้ยขา ไม่น่าเชื่อนะจ๊ะมาเจอหลังคาแดงพี่น้องแต่เราเน่าล่ะล่ะโอ้ยเราก็บ่ค่อยงามปานใด แต่ว่าที่งามก็ยังยั่งอยู่นี่กะโลมอยู่เด้นี่หนึ่งดอกสองมองนี่สี่ห้าดอก ปาดติโทปิดปิดอย่าตื่นเต้นจนเกินเหตุนะมาดาม ธรรมดา เพิ่นได้เพิ่นธรรมดาเพิ่นว่า มันบ่ธรรมดาละเจ้าโอ้ยมันเน่าเบิด อืม เน่าได้อยู่สามดอกใหญ่ ได้อยู่สองดอกหรือสามดอกนี่ล่ะ นี่ ว่ายังเขาหาไหมหาเรื่อยๆเนาะ
มันสมบูรณ์มากเลย
เออไปไปเอาไปเอาเดี๋ยวเขาคอยตัดขาดีกว่าปะ ไปเขาไปเก็บเห็ดก่อนเนาะ
เอ๊ะเพิ่นขอยบ่ได้ตัดได้เนี่ยเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นมาอืม
บ่โอ้
เพิ่นเพิ่นถึงมา
เพิ่นขึ้นมาแล้วเฮามาน้ำกลนเพิ่นนี่บ่แม่นมันบ่งามบ่เพิ่นคือบ่เอามันงามได้ละเอี่ยเพิ่นคือบ่เอาเพิ่นบ่เห็นเอาเอี่ยเอา
เพิ่นบ่เห็น
มันนะ ปาด
สวยมาก
ไปไป อุ้ยเลิศนะจ๊ะเนาะ เลิศมาก นี่อีก โอ้ยมันเน่า เน่าแน่บ่เน่าแน่กะยา เทิงเน่าเทิงบ่เน่านี่ นี่เน่าดอกนี่เน่าดอกนี่ดอกนี่ใส่ได้บ่อืมเน่าหมดเลย พี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ เฮ็ดหลายเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าต้องส้นทนฟังมาดามจมเด้อเพราะว่าเห็ดมันเน่า นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะบ่เข้าใจอยู่เพราะว่าบ่ค่อยได้ย่างปลา คันบ่ค่อยได้ย่างปลามันสิเป็นแนวนี้แหละ สิย่างกายเห็ด เดี๋ยวย่างเรื่อยๆก็ชิน ย่างเรื่อยๆก็สิบ่กายเห็ดได้บัดนี้ เห็ดสิบ่รอดพ้นสายตาเฮาได้บัด คันเฮาย่างเรื่อยๆอุ้ยดีใจที่มีหลังคาแดงนี่แม่เอี่ย ดอกนี่ล่ะดอกนี้ใส่ได้อยู่ นี่ เดี๋ยวค่อยไปตัดขาด้วยจ้ะเด้อพี่อีกอุ้ยตุปุติปิตะมุตะมีมากเลย อุ้ย <laughs> ตื่นเต้น <laughs> เอ้ยเอ้ย หลาย เฮีย เมีย เดี๋ยวเจ้าค่อยตัดขาเอา มัน เฮ้ยเจ้าสินั่งเศร้าเมื่อยตัดขาก่อนบ่ ตัดซอยกันไปน้ำกันนี่ละ ตุมุตุมิมากเลย หลายหลาย เอาได้อยู่ เห็ดหนังไก่ก็มีเห็ดผึ่งหวานก็มี
นี่คือจะ
มีทุกเห็ดพุ่นนะเห็ดหนังไก่ทั้งพุ่น
โอ้เป็น
พุ่นนะ ปาดเอาเอานั่นน่ะจกไปทายไปใส่ตะกตาเจ้าเราไปตัดขา
เอาไปไปตัดขาให้
อืมทายไป อืม พุ่นนะ พอจะเอาเห็ดหนังไก่นั่น
ล่างภาคนี่เลย
เออเออนางพาเดี๋ยวแพรสิเก็บบริเวณนี้เด้อ
เออเออ
เดี๋ยวสิเอิญเอา
ค้อนใส่ค้อนมัน
ก็บ่ไปนางข้างในมันบ่คือสิมานางข้างนอก
บอดีโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่ ใส่
เห็นแล้วผู้ผู้ผู้
ใส่
จุกุอยู่
ใส่จุกูอยู่ ใส่อู้น่ะ
เด้
<laughs> เพิ่นเห็นเห็ดเพิ่นข่อยเห็นแล้วเพิ่นนะ จุกูอยู่
มันแมนบ่ละเฮ้ย
จักแล้ว
มันลูกเขาละพี่
แมนแมนแต่ว่า
จะไปเอาเถอะน้องมันมา
บ่แมนซ้ำโอ้ยเหลือตนเอื่อยก่อนเด้อเหลือตนเอื่อย พี่หนิงคนสวย
เออนั่นสกุลก็
มา มามามา นี่เจ้าไปนั่งตัดอยู่หมองเนี่ยเนี่ย เนี่ยนั่งตัดอยู่นี่แพทย์กับสิหาบริเวณนี่เด้อ
เออเออเออมันสิได้
ทายเอาใส่กระตาได้อแพทย์สิไปเก็บ
สิบ่ได้สิได้หีกัน
จ้ะ มันสิบ่หลงกันนะนะ เนาะเออ เท่ไปนั่งตัด ไอ้แนวตัดแพทย์นั่นเออเอาออก เออให้เรานั่งตัดถานี่แพทย์สิไปหาบัดนี้มาเอามีดมา
เอาเหม็นน้ำ ทุกเมื่อบ่
บ่ถุงมือมีในมือจ้ะ
เออ ไปไป
เจอกันเด้อค่ะเด้อสิเก็บอยู่แถวนี้แหละบ่ไปไกลดอก
เจอกัน ผู้เฒ่าก็เมื่อย
หิวเข่าวอีกแล้วบ่
บ่บ่บ่ผู้เฒ่าเมื่อย
ติ อ๋อ ผู้หนึ่งว่าผู้หนึ่งว่าผู้เฒ่าเมื่อยหิวเข่าวอีกแล้วบ่เพิ่นว่าผู้หนึ่งก็ได้ <laughs> หูหาเรื่อง <laughs> นี่อีกจ้านี่อีกจ้า นี่โอ้ยมันโลม มันสิใส่ได้บ่ ส่วนมากอะมันก็สิโลมเด้อพี่น้องมันเสียเห็นบ่ตัดให้ดูเลยนะคะ ว่าเขาเสียโอ้เทิงหัวได้อยู่ตัวนี้ นี่มันก็ เกือบบ่ได้นั่นละ ปิดไปนี่ละ นี่อีกดอกนึงพุ่นน่ะเน่าดอกนั้นเน่า เน่าแล้ว เปิดพี่น้องเอ้ยข่อยเจอแจ็คพอตพี่นะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนี่นี่ โอ้มันเน่าเสียดายเอื่อยแล้วบ่ได้มานำให้เอื่อยแล้วนางตัดขาถาโอ้นี่ก็เน่าจ้ะ มันเน่าส่วนมากมันก็เน่าน่ะเน่าหมดเลยเน่า เนี่ย นี่สิให้เบิ่งเด้อว่าเป็นหยังคือเน่าเนี่ยเน่าเบิดเลยจ้ะ เน่าเอาบ่ได้นี่ก็เอาบ่ได้โอ้ยน่าเสียดายเนาะ เสียดายมาก เสียดายเห็ด แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่ได้อยู่จ้ะ ที่ได้ก็โอ้ยปุ่นนะเบิ่ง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  สองดอกนั่นสิเอาได้บ่นั่น หมู่เจ้าคอยว่าเอาบ่ได้แท้ คอยว่าเป็นไปไม่ได้ คอยว่าจังได้ก็เอาบ่ได้แท้ เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว เด้อ อืมเน่าจ้ะ ดอกนี่ใส่ได้อยู่ ปิดไว้ดอกนี่เน่าแต่ดอกนี่ หลวมๆน่ะเน่าอีกแล้ว อาจจะใส่ได้แต่หมวกเนาะ น่าเสียดาย มาลุ้นดอกนี้ด้วยกันดอกนี้ก็ใส่บ่ได้จ้า น่าเสียดายมากเสียดายค่ะ อุ้ยเถ่าทิมเบิดนี่จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะโอ้ยมันก็เป็นเน่าเน่าเบิดแถบพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมันน่าเสียดายมากมันเยอะนะ มันเยอะแต่ว่า แต่ว่ามันเสียเห็ดเสีย เห็ดแบบว่า สงสัยเห็ดสิว่าสีซ้ำฝนเกินไปอ่ะเนี่ยดูสิคะเยอะมากดอกนี้ไปถ้าใส่ได้บ่ ลุ้นกัน พอเราสิใส่ได้บ่ขออนุญาตตัดจังสิเห็นบ่เนี่ยมันรู้เลย แต่คำว่าตัดลังดอกมันก็สิบ่หูเนาะวะว่าเขาจะใช้ได้หรือไม่ใช้ได้นะ บ่ต้องเสียดายเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ยโอ้ยน่าเสียดายมากเลย เห็ดน่ะเยอะจริงๆเด้อพี่น้องเด้อแต่เน่าหมดนั่นน่ะ เห็ดหลายหลายนี่หมู่เจ้าเบิ่งข่อยสิถ่ายเห็ดเน่าให้เจ้าเบิ่งเด้อนี่เด้อ มันหลายอีหลี โอ้ย มาเจอแบบ มาเจอเห็ดแบบ ดงเห็ดอะ แต่ว่ามันเน่าอะ ดงเห็ดเพิ่งหวานชัดๆแต่ว่าเขาเน่าหมดเลยเนี่ย มันใส่บ่ได้ เน่า ขออนุญาตลุ้นดอกนี้สิ ตัดครึ่งเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้จ้าอยู่นี่ละจ้า นี่อยู่นี่ค่ะ โบตัดกับโบ โบตัดเบิ่งกับสิบ่ฮู้ นี่เบิ่งมันเสียเบิดเลยอ่ะนั่นเสียเบิดเลย เห็ดเยอะมากแต่ว่าเห็ดเน่านะจ๊ะนี่ดอกอ่อนๆเกิดมาสีบ่เน่าดอกจ้ะ โอเคอยู่ เน่าหมดเลยจ้าขอโทษนะจ๊ะที่มาช้า เธออยากเกิดเร็วด้วยแหละ นี่เถา อุ้ยมาย่ามใดบัดนี้ค่อยสิหูว่าบ่เน่า หน่อยๆก็เน่าหลายขนาดแต่ว่าเน่าถิ่มเบิด เอาอันนี้ได้อยู่อันนี้หลังคาแดงได้อยู่ หลังคาแดงได้อยู่ จ้ะ ลุ่นดอกนี่ดู อุ้ยบ่พ้นบ่รอดเอาแต่หัวเราซะ เนาะ เอาแต่หัวเพิ่นซะ โอ้ย สิห้องเป็นภาษาหยังล่ะบัดเฮ็ดเน่าถิ่มนี่จ่าคนเบิด ฮะเพราะว่าช่วงหนึ่งที่เพิ่นสิเกิดแล้วฝนมันตกลงมาห้ามมันก็เลยเน่า อยู่ใต้กกไม้นี่ขึ้นทุกต้นเลยนี่แต่ว่าอันเฮาก็เบิ่งเอาดีๆก็สิมีอยู่ดอกนี่ เลือกเอา อืม อุ้ยบ่ได้ยีเด้อนี่เอา สิเอาแต่หัวเรานี่ล่ะ นี่ คุณนะต้นนั้นไปแต่เขาไปเอา ไปแต่หลุ่นบ่หลุ่นเนี่ย จักหน่อย มันงามอยู่ ลองเบิ่งดูมันสิงามสมกับที่เฮาแนมบ่
แต่แบบนี้
แม่น
ถูกคนหลาย
ดูที่ไปตั้งงามดิ
โอ้ย
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ใหญ่
วาสนา ใช่อยู่บ่
งามอยู่งามอยู่ พุ่นนะตั้งกูจูดเกเจดอยู่เนาะ เห็ดหลายคัก อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่แต่ตัดออกหลายเด้อพี่น้องเด้อได้อยู่จ้ะ
อันนี้ใช่นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าฉันเห็นว่ามันสวยกว่าอย่างอื่น
ใช่แล้วเขา ขาใช้ได้ไหม
อย่างนี้ค่ะ
โอ้ เน่าค่ะ <laughs> อย่างนี้ค่ะคือเน่า คือคือเละตุ้มเป๊ะเลยค่ะพุ่นน่ะอีกดอกหนึ่งฟังพุ่น
เสียดายเนาะ
อืม
โอ้แถวอ่อนๆนี่เอาไปย่างผัดเนยนี่โอ้
อุ้ ยแกงกระแสบ เฮ็ดหยังกระแสบ
ว่าแต่ลวก
อืม จักสิ แต่ว่าเสียสิเฮ็ดแนวใดเสียดายเห็ดเนาะใหญ่เนาะ อืมมาสั่นอุ้ยเจ้าก็ข่อยคือสิขนออกไปไหวล่ะ
โอ้ยคนบ่ไหวยังได้หาบอยู่
อืมนี่ ดอกนี่แข็งดี
หน้ามาจะเว้นนะเฮ้ย
จ้ะแมน ถ้าอาทิตย์ที่ที่แล้วนี่สิพอดีอยู่ ว่าหันปล่อยให้เราเน่าเห็นไหมเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง มันเน่าเนี่ย
อันใดก็เน่ากูอ่านเลย
โอ้
เพราะว่ามันชื้นแห้ง
แมนพุ่นนะพุ่นน่ะดอกบักไง
ตายเลยดอกนะ
แมนพุ่นน่ะดอกไงคือสิบ่เขาไปเอาดอกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเน่าทริปนี้เป็นทริปมาจมให้เห็ดนะจ๊ะ
มาเซอร์เวย์มาเซอร์เวย์
เซอร์เวย์มาจมให้เห็ดให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ว่าเก็บเห็ดให้เบิ่งเด้อมามาจมเห็ดให้ฟัง จมเห็ดเน่า เห็ดเน่าถิ่มนี่จากคน
ป่าเจ๋งมากแต่ว่าเฮ็ดเน่า
ป้าเจ๋งเนาะ ไป
อู้เฮ้ยก็เห็นนี่ ข่อยว่ามันทันละเน่า
ข่อยก็เห็นข่อยก็ว่ามันทันละเน่า
เห็นก่อนข่อยจะจังได๋
ข่อยก็ว่าข่อยก็เห็น
แม่นบอกแพท
ฮะ
มาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนผู้ใดเพิ่นเสียงเสียงเดี๋ยวนะนี่เห็นหัวแดงโอ้ยหลังตัวให้เจ้าหลังข้าหยัง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
เธอจะต้องตื่นเต้นถ้ามันใช่น่ะ
มันมันเป็นยังไงเป็นแฟมิลี่เลยบ่
มันหลายมันเป็นแฟมิลี่
ป๊าดมันคือหลายแท้แมน
คุณน่ะมันอยู่ในดินนะคะ
ปูดแมนเบิดเลยมึงมึงให้นับแน่พูน่ะพูน่ะ
คุณน่ะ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 
ป๊าดนี่
มันงาม
อุ้ยแข็งพร้อมแข็งพูน่ะพูน่ะ
เดี๋ยวสิพูดให้
แมนเบิดเลย แมนแมนแมน
ตัวเฮ้ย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 
อุ้ยเก็บเลยเลยเก็บเก็บ
โอ้ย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 
แมนเบิดเลยแมนเบิดเลย
ทำไมฉันตกนะโอ้ตกนรก
โอ้ ย ขึ้นสวรรค์
ขึ้นสวรรค์ในสวรรค์
พี่หนิงคนสวยสิต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยกำลังคืนนี่แบบนี้
ฉันตกในดงผู้ดีเฮ้ยฉันบอกผิดดงผู้ดีโอ้ยคุณนะ
ดงผู้ดี เออ เนี่ยเนี่ยเอาเอานี่เอา
ป้าตกฉันคือโชคดี
เอาคอยสิงัดมาให้เจ้า
โอ้ย
นะคุณนะ เพิ่น
เขาว่าเขาสิได้เมื่อทั้งที่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเปียกเขาบ่ได้เมื่อทั้งเฮ็ดเปียกแล้ว
โอ้ บ่ได้เมีย
ป้า
พี่พี่พี่
ตก
เพียเอาให้มันเบิด
เขาอยู่ในดินน้ำเลยอันนี้
เพราะว่าบ่เอาบ่ได้แล้วสิเน่า
แล้วสิเน่าเดี๋ยวแล้วเน่าแล้วนี่นี่เน่าแล้วนี่
นี่ งัดเอาให้มันเบิด
โอ้ขอมีอยู่ขอมีอยู่
โอ้ยน่ะเน่าเห็นบ่
โอ้ขอคือขอคือ
โอ้ย เน่าก็มีบ่เน่าก็มี
ขอคือตาดีแต่เฮ้ย
เจ้าคือเก่งแท้เพิ่นได้เพิ่น
โอ้ข่อยขอนี่
ย่องเล่าพี่น้องเราสิบ่มานำ ย่องเล่าย่องเอา
ย่องได้ย่องดีๆเด้อ
เอ้านี่ นี่ในที่สุดเฮาก็ได้
เนื้อเนื้อแน่นๆนะคะ ป
แน่นแน่นนี่พูน
ังๆเห็นไหมเนี่ย เราจะได้กินทุกอย่างเลยเราจะไปล้าง
พูนเห็นไหมเห็นไหมนี่
แล้วก็จะหมกหน่อไม้แกงหน่อไม้ก็ว่ากันไป
อืม อุ้ยให้เรากินด้วยนะ
ให้กินอยู่
เก็บไว้ให้เราด้วยนะเดี๋ยวเราไปกินพูดได้เพื่อน
เออ เราจะจงไว้ให้
จงไว้ให้เราหน่อยเดี๋ยวเราไปกิน
เออ
เราแบ่งกันกินนะ
เออ
อุ้ยหาแจ็คพอตอีกกันเด้อ
เออเออ
อุ้ยเมื่อกี้นี่ตื่นเต้นแห้งพี่น้องมันเออถ้ามันเจอดอกจังสั่นนะมันก็โอเคอยู่เนาะ มันบ่เน่าน่ะแม่มันก็งามแม่ ดอกนี่ถ้าเน่าข่อยสิเสียใจโอ้ยบ่เน่าบ่เน่าดอกปักงามนึง เลิศมากค่ะ นี่ เลิศเลิศ นี่อีกจ้ะนี่ดอกนี่ อีกจ้าดอกหนึ่ง ดอกนี้มันจะโลมๆนะเนี่ยเอาถ้าโลมก็เอาแต่หัว เอาซ้ำเอาไดเนาะนี่ดอกหนึ่ง ตอนนี้ก็โลมคือกัน ดอกน้อยๆเพิ่น <laughs> ข่อยก็สิเล่มเอาคือเก่าเพราะว่า จังได้ข่อยก็เอา เอ้ยมันเจ้าเบิ่งพุ่นนะแล้วขึ้นขึ้นคักขึ้นแน่อยู่เด้อแต่ว่าเราเน่า เราเน่าเราเน่าเอาดอกนี่ใส่ได้อยู่ แน่นอยู่ดอกนี่แน่น ดอกนี่เป็นหยัง ดอกนี่คือก็ห้อยหยังเคลียร์กินนี่ ดอกนั่นไปตั้งงามบ่ล่ะพี่น้อง ไปตั้งเอาได้บ่ ขอดอก โอ้ย ขึ้นแน่นๆอยู่แท้โอ้ยบ่แน่นดอกหลวม จ้า ดูดอกนี้สิโอ้ยไม่ได้เลยเท่า พี่น้องเอ้ยข่อยก็สิเศร้าเมื่อยกันแล้วข่อยสิพามาเจ้าตัดขาเห็ดข่อยก่อน ดอกนี่งามโอ้ยนั่นโอ้ยดอกงามก็มาเห็ดหัวขาดปันเฮ้ย มันสั่นละเด้ข่อยเมื่อยข่อยตื่นเต้นน้ำเห็ดข่อยก็เลยสั่นข่อยตัดขาให้หมู่เจ้าเบิ่งแล้ว ดอกงามก็งามอยู่พี่น้อง โอ้ยบ่งามปานใดนี่เอาแต่ส่วนหัวก็แล้วกัน ดอกสวยก็สวยดอกเน่าก็เน่าจ้ะ แล้วแต่ดวง มันเห็ดมันซ้ำน้ำเห็ดจังไรใดเนาะ เห็ดซ้ำน้ำไหม ตัดออกหลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดมันไม่สวยอ่ะดูดิ เห็ดจังไดใด เก็บตามแบบว่า เก็บตามทรัพยากรเนาะ โอ้ยนั่นเน่าหมดเลย ได้แต่ส่วนหัว เก็บก็จะเอาให้เอื่อยแล้วไปกินนั่นแหละ โดนโดนเพิ่นมา ก็แบ่งกันนั่นแหละ แต่ขันเสียหายเล่าแล้วไปหลายกลัว โอเคเดี๋ยว เห็นดอกหน่อยดอกนึงอยู่ทางนั้น ยางน้ำกลนอันแม่บุญมีกับลูกเพิ่นเพิ่นเขามาก่อนแล้วจ้ะ ห้อยเพิ่น เก็บไปแต่ว่าเขาเก็บอันนี้เขาเห็นอีกแล้วนี่ดอกน้อยๆได้อยู่ได้นี่เนี่ยเคอยู่จ้ะ เคอยู่ดอก บ่ฝ่าวละค่อยๆเก็บไปนี่แหละพี่น้อง โอ้งามอยู่ตัวนี้ สวยสวยอยู่นี่ อีกหนึ่งดอกเดี๋ยว ย้อนเก็บมาตัดขาใส่กัน ดอก ดอกดีก็มีอยู่ได้เอื้อย เห็นบ่ แต่ก็เน่าหลายกว่าได้อันละ อุ้ยพี่อีกดอกนึงเดี๋ยวเก็บย้อนเขาไปหากันนี่ เพิ่งมาเจอดอกงามนี่สามดอกสี่ดอกเนี่ย อือนี่ก็บ่งามปานใดดอก โอ้ยดอกนี่ จักจะสวยบ่สวยบ่สวยซ้ำ สวยแต่หมวก สวยแต่หมวก หมวกก็กินนะแต่หมวกเด้อ
กินแต่หมวกก็แซ่บอยู่
จ้า
โอ้ยเฮ็ดเบื่อเขาสิเกือบตัดเมื่อกี้นี้
<laughs> วายสี
ได้ได้นั่น
สีแดงเหรอ
เออ
อย่าไปตัดเด้อสีแดงจงไหวเพิ่นเราเห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพี่หนิงคนสวยเดี๋ยวอ้อมไปหาทั้งพุ่นเด้อ
อ้าว
มันได้บ่ล่ะ
ได้อยู่ มูติมิอยู่ เดี๋ยวต้องไปเอาเอ็ม โหโหแพท
ไว้มันเสียบ่
เสียบ่
เสียเสียเสียนี่ห้อยเพิ่นมาแล้วนี่
สิ
อืมเสีย ตุปูติปีอยู่แต่ว่าก็ต้นนั้นลองตัดมึงดูได้บ่ดีบ่
ได้
อ๋อเลิศเลิศโอเคได้แล้ววะ ได้ก็เอา
กล้าที่ไปไว้
ตะกร้าอยู่ทางปุ่นนะอยู่ข้างนอก บ่ได้ถือมาให้เด้อ
บอมันหนักซื้อเอง
โอ้ยฟินคักพี่น้องเอ้ยม่วนเด้ ได้แน่บ่ได้แน่แต่ก็ม่วน ว่าบ่ได้ก็ได้หลายได้น้ำเอื่อยแล้วเกือบเต็มกระตาจ้ะ ได้เฮ็ดหลายเติบเพราะว่าเฮ็ดมันหลายอยู่ถึงมันสิเน่าก็ได้แต่เฮ็ดหลายค่ะ เยอะมาก เห็ดเยอะ เนี่ยเบิ่งติล่ะอันนี้แม่กับ แม่กับลูกสาวเพิ่นเขามาแล้วนี่นี่นี่เพิ่นเพิ่นบ่เอาเพราะว่ามันมันเอามันใส่บ่ได้นี่มันเน่ามันเน่า เห็ดน่ะหลายหลาย สิมามือใดเนาะที่เรา สิบ่เน่าหึ มือใดล่ะ อันนี้ได้บ่นี่ได้ ดอกหนึ่ง นี่ เพีย เน่า <laughs> นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้นี่ได้อยู่ พี่ เฮ็ดก็สิเกิดหลายอยู่ตัวนี่ เดี๋ยวมือหน้าต้องมาอีกเด้อนี่ ต้องมา โอ้ย ใส่ละพี่หนิงคนสวย ไปละพี่หนิงคนสวยมาให้เบิ่งเห็ดน้ำแน่ นี่ สิเจ้ากล่าวคำอำลาคลิปนี่โอ้โหพุ่นน่ะสวยสังหารนั่น
สวยสังหาร
เห็ดผิดพุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะแต่ก็สิใส่ได้บ่ได้ไปคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่เดี๋ยวเจอกันต่อเนาะเอ๋เนาะ
ไปบ่ จ้า
ปาดเราคือหมานแท้พุ่นน่ะ
โอ้ขอยเป็นคนหมานเด้อ
เราหมานอยู่ได้พี่น้องเราได้เห็ดอุ้ยมีแต่ดอกงามๆตุปูตะปีเนาะ เฮ้ยเลิศนะคะ เลิศอยู่พี่น้องจ๋าเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้MADAM HED MUSHROOM เลยกะพี่หนิงคนสวยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ผุน <laughs> เลิศ
สวัสดีแบบนางงามเลย
นุ้ยงามคักเด้อเพิ่น